เรามาถึงที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ยิงสวยงามเหลือเกิน Let's go man มาถึงกังหันแล้วขอนะครับขอเลย อย่าพังที่อยู่ตัวเองไอ้น้อง พี่จะมาซ่อมให้ไงล่ะ นี่ข้างนอกยังหมุนติ้วๆเลยครับต้องยังหมุนติ้วๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ต้องได้บวกกับมันสักรอบหนึ่งอะวันเนี้ย ต้องได้บวกแน่นอนได้แล้วครับเย่ ทีนี้กลับไปที่เดิมใช่ไหม อันนี้อะไรอะ บันไดขาด ปีนไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ทำไงวะเนี่ย วิเดี๋ยวมันมีใบเหลืองๆ ใบพัดเหลืองๆ ยิงได้วะ ต้องยิงหรือต้องอะไรวะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ๋อโอเค หมุนเลยเพิ่งได้มาเมื่อกี้แคร้ง จัดไปครับผมอย่าพังนะนี้คือพังแล้วไม่เหลือเลยนะ ไม่เหลือแล้วอีธานเบาๆมือหน่อย มือก็เหลือนิ้วก็เหลือน้อย นั่นแหละเสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้วปีนได้เหรอ ต้องปีนแล้วครับช็อตนี้โอ้โหพอดีเลยแม่อะไรมันจะพอดิบพอดีขนาดนี้ โอ้ยจอมันสั่นใหญ่แล้วโว้ย เวียนหัวแล้วเนี่ย อ้าว ขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาทำอะไรวะ โหนกลับเลยเหรอโอ้โหโคตรสด ไป มันแมน เย้ วู้ เครื่องเล่นหวาดเสียว โอ้ยเงียบเลยเหรอ เอาว่าอยู่ๆก็หยุดล่า สุดยอดจริงๆ เย้รอบนี้ไม่พังเว้ยเฮ้ย จบสิ้นกันแล้วหรือนี่ อ่ะ ยังไง
Okay.
โอเคเอ้ยมีไฟแล้วดิ อ้าวเช็คให้เรียบร้อยหมุนทั้งสองข้างแล้วครับ กลับทางนี้นี่หว่าหาตั้งนานบ้าเอ้ย นึกว่าต้องไปกลับข้างล่าง มีไฟแล้วทีนี้เราก็ ระบายน้ำได้ทุกอย่างก็จบสิ้นปลาจะเกยตื้น <laughs> แกจะอดเป็นลูกคนโปรดของท่านมิรันดา ด้านขวามีบอกอยู่นะครับก็คือ หัวล้ออะไรเราดูกนี่3ส้ม3เดี๋ยวนะ แล้วไอ้สีดำเอาแล้วนี้ผมจะเป็นสีดำยังไงวะ อันนี้3แล้วเราทำให้เหมือนในรูปกันก็คืออันนี้ขาวใช่ไหม แล้วก็ อันนี้มันดำยังไงอะ แล้วไอ้ฝั่งขวามันดำ ดำแล้วดำเลยกดก็ไม่ได้ ไม่จริง นี่เหมือนแล้วนะนอกจากไอ้สีดำเนี่ยมันดำไม่ได้ครับ นอกจากดำดำไม่ได้แล้ว ขาวก็ยังดำไม่ได้อีก แต่ว่าไอ้ขีดข้างบนมันอะไรวะ เรากดให้มันไฟขึ้น เอ๊ะ ปวดหัวแล้วนี้อันนี้ปวดหัวละ คือไงวะ ถ้าอันนี้ไฟติด อันนี้ไฟติดไฟบนติด เอาหรือต้องเอาให้ไฟบนมันติดอ่ะ อันนี้ติด อันนี้โอเคสีส้มติด สีฟ้าอันนี้ปกติ อันนี้ต้องสีฟ้าแล้วก็อันนี้สีฟ้าเอ้า แล้วมันเหมือนในรูปยังไงเนี่ย อ๋อหรือรูป ต้องหมุนไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายเหรอ อ๋อมันต้องมาฝั่งนี้มันถึงจะเหมือนกันต้องเอียงคอดูอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยงงอยู่ตั้งนาน Mission complete เย้ ไม่มีที่ให้ไหว้แล้วโว้ย
Got it.
Got it ฮ่าฮ่าฮ่า แสดงว่ามันเปิดพื้นที่ให้เราแล้วนี่ไง มีที่ให้เดินเพียบ ไป let's go อุ๊ย ขึ้นมาได้ด้วยเหรอ น่านน้ำของฉัน ไม่ ใจหนึ่งก็สงสารนะเนี่ย โหแต่เขาเดินขึ้นมาบนบกได้ดิ เก่งเกิน <laughs> เดินบนบกได้นะ โอ้น้ำเต็มไปด้วยสีเขียว แสดงว่าเราต้องสู้เขาบนบกแน่เลยอะแล้วเขาเดินได้โอเค เก็บ 1,000 ขอบคุณครับ ไหนดูสิ boss fight แน่ๆครับชัดเจน ไม่มีอะไรชัดกว่านี้ ในเกมมีของด้วย มีบันทึกเดี๋ยวมันยังอ่านได้ยังไงเนี่ยมันอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ1 ตุลาคมนะครับวันที่แสงสว่างสดใสคุณแม่มิรันดานำคนมาให้ฉัน5คนจากหมู่บ้านนะครับดังที่ฉันได้ขอไปฉันทำให้พวกเขาหลับด้วยของเหลวจากนั้นก็ยัดคาดูเข้าไปในท้องพวกเขานะครับจากนั้นก็เฝ้าดูคาดูเติบโตในท้อง วันที่2 ตุลาคมวันที่มีเมฆมาก4 ใน 5 คนเนี่ยได้ตายหมดแล้วในเช้าวันนี้ส่วนอีก1คนเกือบจะเป็นไลแคน ฉันส่งมันไปที่ห้องแลบของฉันที่อยู่บนเขาฉันทำผิดพลาดอีกแล้วคุณแม่ต้องการหลอดเลือดที่แข็งแรงแต่ว่าฉันก็หามาไม่ได้เลยฉันต้องการคนมาทดลองเพิ่มอีกจากที่หมู่บ้าน ไม่พอมันไม่ได้อะดิทีแรกว่าจะสงสารไม่สงสารแล้วจับคนมาทดลอง เร็วจริงๆโอ้ my god โอ้ย magazine สำหรับ1911ใส่ดิครับโอ้อันนี้คือได้กระสุน <laughs> ได้กระสุนฟรี17 นัดเย้ มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับมา อุ๊ย กำลัง reload ใจเย็นสิครับ ตกลงมาแล้วหาย reload เลยล่ะ ตรงไหนคือทางออก เราจะได้เจอเจ้าปลาบูได้เมื่อไหร่ มี item ให้ด้วยโอ้โหทำไมแจกเยอะจังอะ การแจกเยอะแบบนี้ ผมไม่ชอบเลยครับ มันอาจจะมีสิ่งใดๆก็ตามโหมาเต็มหน้าเลยโอ้โหแม่งไงกูว่าแล้ว ผมจะทำให้ท่านแม่ภูมิใจ ภูมิใจเหรอภูมิใจรู้เอ้ยอย่าอ้วกใส่โอ้ยกันไม่อยู่ อุ้ยอุ้ยกรดเหรอมันเป็นกรดมันมีฤทธิ์เป็นกรดชิบหายแล้วโผล่มาดิโผล่มาก่อน เอาไปกิน อย่าพ่นมาอุ้ยมันโอ้โหมือแตกหมดแล้วอีธาน สุดยอดโผล่มาข้างในอ่ะโอ้โหมันไล่จริง มันไล่มาจริง ไม่หนีได้ยังไงไหววะโอ้โหพ่นจนส้มนะเอาจนส้มแล้วมีถังข้างหน้าทุกคนมีถังข้างหน้าครับดูมือไม่ไหวแล้วอะมือไม่ไหวแล้วแม่งเอ๋ย เข้ามาเลยเต็มๆนะแป๊บต้องให้ต้องโผล่แล้วโผล่เส้งจีออกมายิงอัดเส้งจี เส้งจีแตก อุ๊บ อุ๊บ อย่าใจเย็นใจเย็น <laughs> ฉันไม่ได้โง่นะโว้ย ยังไม่ได้ว่าเลย ยังไม่ได้ว่าโง่เลยดูนะเดี๋ยว แม่งไอ้น้ำแค่นี้ก็ยังสไลด์ได้สไลด์มาได้ยังไง เอาเข้าไปเรามี M79 อย่าลืมใช้ให้เกิดประโยชน์มาแล้วเส้งจีมายังเอ้ยยังอ้วกอีกว่ะ อย่ามันเหม็น ออกมาเลยเส้งจี เส้งจี อัดอุ้ยโอ้โห reload มาหนึ่งเยอะไม่ได้ ไปแล้วเว้ย หูให้ของอย่างเยอะ โคตรแหลมอัดเข้าไป อัดเข้าไปให้เต็มเอามีกิ้งแล้ว แม่ไม่รักฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเหมือนแต่ละคนนี่ต้องการเป็นลูกรักหมดเลยอะ ขอยิงสักทีเด้อ มีของอีกโอ้มันให้เยอะมากเลยอะแบบเนี้ย เอาเลยครับ reload รอ อะไรวะเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยฝนตกฝนตก อุ้ย กลางร่มได้ โอ้โหยิงอัดพุงดิ พุงเบลเลอร์เลยอ่ะน่ารักจัง ลงมาหรือเปล่ายังไงฮะถ้าลงมามีของขวัญมาฝากนะครับผมเตรียมไว้เลยจะลงมาฝั่งไหนซ้ายหรือขวา ผมว่านะผมว่ายังไงก็ต้องลงอ้าวเดี๋ยวมีถังตรงนี้ด้วยจัดไป1 เม็ดโอ้ยทำไมไม่พังลงมาวะ ลงมาแล้วโอเคเอาไปอีกเม็ดละกันนี่แน่ เชิญเหยียบเลยนะครับ เชิญเหยียบเลยนะครับนี่เต็มๆล้มลงไปอัดซิ่งจี อัดซิ่งจีอัดน้ำหนักอัดน้ำโอ๊ยทำไมมันให้ยิงแค่3ทีวะ ทำไมแกถึงเกลียดฉัน เปล่าไม่ได้เกลียดหรอกแต่ไม่ยอมปล่อยออกไปอ่ะอุ้ยมีอีกถังหนึ่ง มีอีกถังหนึ่งครับเข้ามาเลยเต็มๆนะเนี้ย คุณแม่มิรันดา ผมพยายามอยู่ ถล่มอัดเต็มๆนั่นแหละอัดซิ่งจี วิ่เอาอีกแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับ พ่นแล้วมันพ่นมันพ่นมันพ่นดูยังเหลืออีกเหรอเนี่ย มาจากไหนวะกระเด็นมาไหนมาเลยมาเลยโผล่มาหน่อยเซ็งเจีย no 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 ใหญ่ๆโอ้โอ้ หลบหลังกำแพงวิ่เดี๋ยวมันโดนได้ไงวะเอื้อแม่งเอ้ยส้มอีกแล้วโอ้ย ลาดก่อนโอเค มันโผล่มาแล้วนะ ยังอีกเลย แต่ หนีดีกว่าหนีดีกว่า จุกรอบจุกรอบโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนหนักเฮ้ยอูส้มอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งส้มมา ป้าเอ้ยไปไหนแล้ววะ พวกเขาต้องเคารพฉันแน่ ถ้าฉันฆ่าแกได้ก็มาเลยทั้งนั้น น่ะ
Can't get caught in that.
แต่ให้โดนไม่ได้ไม่โดนครับมันปีนขึ้นไปมันจะพ่นน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้มีของอีกเพียบ เดี๋ยวนี้มีของอีกเพียบเลยโอ้โหกระสุนหือ ฝนตกเราก็หลบฝนนี่ครับอย่างเงี้ย ด้วยพื้นที่นิดเดียวเราก็หลบฝนได้ ดู ไม่โดนฝนแล้วอ่ะฝนหายตก ไหน ยังไม่ตายอีกมันถึกเกิน แต่เรากระสุนเยอะมากครับ เราเหลือเยอะมากอัดน้ำหนักเซ็งจีเอ้ยไม่มาโอ้โหเต็มเต็มเอาสักหน่อยเพื่อนเดี๋ยวก่อน มีกำแพงข้างหน้าอีกเข้ามายังเอายังเอายังเอายัง เฮ้ยมันเมื่อกี้มันโผล่เซ็งจีเหรอไม่ทันนะดิมันกิ๊กหลุนหลุน ตัวเริ่มแดงแล้วนะในข่าวอะตัวเริ่มแดงแล้วอัด เต็มเม่ง เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำไมอย่างนั้นแล้วไม่รู้เหมือนกันไปก่อนเร็วเร็ว เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลย ยู reloading แป๊บนึง reload ไม่ทัน ถล่มนะมันจะยิงมันหลบหลังกำแพงก็ไม่โดนแล้วเนี่ยยังโดนอีกเหรอ เลือดส้มอีกแล้วเวรแท้ไอ้แบบนี้มันดูเดือดเดี๋ยวก่อน โอ้ยลาดด่วน เอ้ยกำแพงเต็มไปหมดไม่จริงไม่จริง เอาถล่มตั้มนั่นแหละขอเซ็งชี้หน่อยแป้มก็ให้หยุดโอ้ยมีล้ม ใจแล้วเป็นสัญญาณว่าใกล้แล้วเอาเลยเว้ย เล่นเป็นมอนหันเลย หืออุ้ยพุงกระเพื่อมพุงกระเพื่อมโอ้ย reload ไว้ reload ไว้ โอเคเหลือหนึ่งนัดแล้วว่า มันเหลือหนึ่งนัดแล้วเอาระเบิดดีกว่าอุ้ยเรามี3อันได้ไงวะ ไปเก็บมาจากไหน โหดจริงๆ เอาเลยมาเข้ามาใกล้ๆฉันยังไม่อยากตายเอา ยังไม่ทันสิ้นเสียง แกนะแก ช่วยผมด้วยแม่ โอ้ สุด
In death as he was in life.
ๆตายแล้วก็เหมือนยังไม่ตาย
Disgusting.
ช่างน่ารังเกียจ โอ้เรียบร้อยครับ นี่น่าจะเก็บของหมดแล้วนะเราวนเก็บหมดแล้วใช่ปะก่อนหน้านี้ มีซอกไหนที่เรายังไม่ได้ไปวะเนี่ยนั่นหมดแล้วครับผม